สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะ <laughs> episode นี้นะคะขอพูดถึงโพสต์หนึ่งในแฟนเพจกันดีกว่าค่ะ เป็นโพสต์ที่แอดหวานนะคะโพสต์รูปของแม่นางว่านว่านนั่นเองนะคะ <laughs> ต้องออกเสียงสั้นๆนิดนึงค่ะแม่นางว่านว่านนะคะ เพราะว่าวันนี้โดนแซวเยอะมากเลย เพราะว่า คุณผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่สวยมากเลย แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในข่าวของคุณหลี่อี้เฟิงนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง <laughs> นิดนึง คืออย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเธอเองนะคะบนเว็บไซต์จีนตอนนี้คือมันมีข่าวลือเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ผู้ชายที่มีรายชื่อ คือเป็นผู้ชายที่อยู่ในวงการบันเทิงจีนเนี่ย เป็นทั้งระดับพระเอก ระดับนักร้องนะ รวมๆกันแล้วก็คือประมาณ 14-17 คนนะคะ แล้วก็มีบางคนที่เขาก็มีหลักฐานที่ว่าจะพัวพันถึงด้วยในเคสที่คล้ายๆกับคุณหลี่อี้เฟิงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้หลายๆท่านก็มีใจตุ้มๆต่อมๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดระดับของศิลปินนะคะ 17 คนผู้ชายในวงการบันเทิงเนี่ย ถ้าต้องแบบว่าอยู่ๆหายไปจากวงการบันเทิงเลยเนี่ย แทบจะเกลี้ยงเลยนะคะ เราคงจะได้เห็นแบบว่าดาวดวงใหม่ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย เป็นโอกาสของน้องๆรุ่นน้องที่จะได้ขึ้นมา แต่ว่าเราก็หวังว่ามันจะเป็นแค่ข่าวลือ เพราะว่าบางคนนี้เป็นดาราที่เรากำลังรอชมผลงานของเขาอยู่มากๆเลยนะคะ ส่วนบางคนก็เพิ่งจะมาเมืองไทยเองอ่ะ แล้วก็คือมาร้องเพลงไง ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ คุณ จสวจสว คนนี้ก็มีชื่ออยู่นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องมาแปลที่คอมเมนต์นะจ๊ะ <laughs> เอาเดี๋ยวแต่ว่าคอมเมนต์ใน YouTube Advance สามารถที่จะสกรีนได้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านเลยนะคะ ตอนนี้กฎหมายมันก็มีดูแลเรื่องราวบนอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมดเลย เพื่อนๆต้องระมัดระวังเวลาที่ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ใช้คำพูดต่างๆ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกเก็บเป็นหลักฐานได้หมดเลย แล้วก็ ท่านใดนะคะ ที่แบบชอบคอมเมนต์ชอบวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยคงต้องซื้อประกันแบบที่มีรวมค่าทนายเอาไว้ด้วยเนาะ <laughs> หวานว่าเอ้ยแต่ของหวานมีนะที่เยอรมันเขามีนะคะ เพราะฉะนั้นหวานก็มีแพ็กเกจตัวนี้อยู่ด้วย แต่ก็ไม่ได้หวังว่าจะเอามาใช้กับเรื่องที่เราทำเพื่อความบันเทิงแบบว่าเป็น hobby ของเราแบบนี้นะคะ เป็นงานอดิเรกสนุกสนุกอะไรแบบนี้ บนโซเชียลมีเดีย ก็สำหรับคนคนนี้นะคะ เขาใช้ชื่อเป็นแบบว่า บนบล็อกเกอร์ที่แฟนเก่าของคุณหลี่อี้เฟิงก็พูดถึงอ่ะที่คนที่ชื่อว่าว่านว่านเนาะว่าไปมีอะไรกับคุณหลี่อี้เฟิง แต่เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวก่อนนะ หวานขอบอกนิดนึงว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนี้คือเขาก็เหมือนกับว่าเขาพูดว่าเขามีการอ้างว่า มีคนเอารูปเขามาใช้นะคะซึ่งจริงๆแล้ว คนที่เป็นอยู่ในข่าวอ่ะไม่ใช่เขาแต่อย่างไรก็ตามค่ะเพื่อนๆค่ะทุกๆเว็บไซต์นะคะที่เป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆนะคะอินเทอร์เน็ตที่มันปลิวว่อนๆเลยอยู่ที่จีนตอนนี้เป็นรูปของเธอคนนี้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ในหลายๆอิริยาบถด้วยไม่ใช่รูปนี้รูปเดียว สำหรับหวานนะคะหวานก็มีเห็นแล้วล่ะเป็นคอลเลกชันเลยมีเป็นเสื้อกงเสื้อกล้ามมีโอ้ยเธอสวยจังเลยอ่ะเอาเป็นว่านะคะเหมาะมากเลย <laughs> เหมาะที่แบบว่า คือเอาเป็นว่าถ้าเราเป็นผู้ชายเนาะเรา ก็ซื้อถ้ามีแบบแคตตาล็อกสวยๆแบบนี้นะคะอย่างน้อยก็มานั่งทานอาหารมองหน้าเพลินๆก็ได้เนาะ <laughs> ตายละตายละเดี๋ยวในนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยจะมาโพสต์กันเยอะมากเลยค่ะก็มีบางท่านก็จะแรงๆนิดหนึ่งนะคะหวานก็ต้องเข้าไปบอกว่าใจเย็นๆนะใจเย็นๆค่ะค่อยๆคอมเมนต์กันนะคะเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยข่าวลือมันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะไม่รู้ว่าจะเชื่ออันไหนดีเดี๋ยวรอให้ทางอย่างน้อยเนาะทางการหรือว่าทางตำรวจจีนเขาก็ยืนยันอะไรออกมาให้ชัดเจนก่อนว่าจะเป็นใครบ้างนะคะแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยที่มันโยงใยไปถึงศิลปินชายในวงการบันเทิงจีนมากกว่า14คนเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนกับว่าตำรวจได้คุมตัวของผู้หญิงที่เขาอยู่ในแคตตาล็อกเอาง่ายๆในแคตตาล็อกที่สามารถจะจิ้มเลือกได้เนี่ยแหละนะคะไปเพื่อที่จะใช้คำว่าสอบสวนได้ไหมหรือว่าเรียกไปคุยกันเรียกไปสัมภาษณ์คุมตัวไป แล้วก็พอไปพูดแล้วนะคะคือไปสอบถามเรื่องราวต่างๆแล้วมันก็มีรายชื่ออะไรพวกนี้ออกมานะคะซึ่งหวานไม่ได้บอกนะว่าเป็นคนในรูปนี้นะคะที่ไปให้ปากคำหรืออะไรแต่ว่ามีค่ะมีผู้หญิงที่ถูกคุมตัวไปนะคะคุณตำรวจเขาเอาไปสอบปากคำนี่แหละแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นรายชื่อยาวๆเท่าที่หวานอ่านมานะคะจับใจความได้จากบนไม่รู้ว่าข่าวลือหรือว่าข่าวจริงอะไรก็ตามค่ะที่มันมีในอินเทอร์เน็ตนะคะส่วนรายชื่อนั้นนะคะจริงๆหวานเห็นแล้วนะแต่ว่ามันพูดไม่ได้ไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างน้อยอ่ะตำรวจจีนต้องพูดอะไรหรือว่าใครที่หายไปจากหน้าจอของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะเดี๋ยวพวกเราก็ค่อย ไปพูดกันนะตอนนั้นที่มันเปิดเผยแล้วเพราะว่ามันพูดไม่ได้จริงมันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยก็ใกล้ชิดกับประเทศจีนแล้วก็มีแฟนคลับกลุ่มต่างๆของดารานะคะที่ตัวเองก็ใจตุ้มๆต่อมๆอยู่ใช่ไหมล่ะก็เพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆคนน่ะคงจะได้ยินมาแล้วล่ะว่ามีใครบ้างแต่ว่า ก็ภาวนาว่าไม่ใช่ไม่ใช่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะส่วนข่าวลือนะคะที่คุณว่านว่านเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกับคุณหลี่อี้เฟิงก็คือว่าตอนที่คุณหลี่อี้เฟิงมาเที่ยวประเทศไทยเนาะทั้งสองสาก็คือเสม็ดกับสมุยอ่ะก็คือพาคนคนนี้มาด้วยคือพาคนที่ชื่อว่านว่านนะมาด้วยนะคะแล้วพอ ในโพสต์เนี้ยก็จะมีท่านหนึ่งเนาะก็จะมาพูดถึงว่าเนี่ยการที่ผู้หญิงนะคะเขามีการขายเรียกว่า sex worker อะไรเงี้ยก็ไม่ใช่อาชีพที่ควรด้อยค่าดูถูกนะคะนี่คือคุณจอมใช่ไหมคะคุณจอมมาคอมเมนต์ไว้นะคะพวกเราไม่ได้ดูถูกเลยไม่มีอะไรที่จะต้องไปดูถูกเขาแค่พูดว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่อยู่ในข่าวของคุณหลี่อี้เฟิงนะคะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆเข้าใจค่ะเข้าใจก็แต่ว่ามาเม้นไว้ก็โอเคนะคะหวานก็ปล่อยไว้อย่างนั้นไม่ได้ลบอะไรนะคะแต่ก็ประหลาดใจนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับว่ามีความคับข้องใจอะไรหรือเปล่าคือเขาคุณจอมเนี่ยมาเขียนว่า sex worker เนี่ยนะคะไม่ใช่อาชีพที่ควรด้อยค่าดูถูกเพราะถือเป็นอาชีพหนึ่งอย่าดูถูกคุณค่าคนด้วยเพราะว่าเรื่องอาชีพที่เขาทำมันผิดกฎหมายที่นั่นอาชีพนี้ไม่ใช่ใครก็เป็นได้คือใช้แรงกายแรงใจเหมือนกันนะคะโอ้แบบน่าจะเป็นคนเดียวอ่ะที่มาเขียนแล้วก็ที่มาเขียนแบบนี้นะคะเพราะว่าคือพวกเราคุยกันน่ะมันเป็นเรื่องราวของ ในวงการบันเทิงนะแล้วก็ ผู้หญิงท่านนี้นะคะที่ถูกอ้างว่าเป็นขุนว่านว่านเนี่ยก็คือเธอสวยมากค่ะคือทุกคนชมเธอหมดเลยว่าเธอสวยนะคะไม่มีใครที่จะมาแบบดูถูกอะไรเธอเลยเดี๋ยวนี้นะคะหวานก็สังเกตว่าคนเราหัวร้อนมากๆเลยนะคะบางทีเนี่ยคือแนวความคิดก็แตกต่างจากคนทั่วๆไปด้วยนะคะ <laughs> เอาจริงๆก็ประหลาดใจอยู่กับคอมเมนต์นี้เนาะไม่เป็นไรค่ะใจเย็นๆนะเราไม่ได้โกรธกันใช่ไหมคะไม่ต้องแบบว่ามาเม้นแบบโหดเหมือนโกรธกันมาเป็น10ชาตินะคะยังมีอีกเยอะเลยค่ะข่าวลือที่จะออกมาเรื่อยๆนะคะเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีข่าวลือไหนที่เป็นจริงบ้างนะคะแต่สำหรับดาราที่มีผลงานมาเยอะๆแล้วนะคะก็หวังว่าเขาจะระมัดระวังตัวแล้วก็จะไม่ใช่คนที่เรารอติดตามผลงานของพวกเขากันอยู่นะคะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็คิดเห็นเป็นประการใดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะมีความสุขกันมากๆดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ